BearryChannel ช่องนี้หมีอยากเล่า สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ BearryChannel คลิปนี้แบร์รี่ได้รวบรวมเรื่องราวของภูตผีปีศาจสุดสยองของญี่ปุ่น มาให้เพื่อนๆได้รับชมกันแบบยาวๆถึง 20 ตนด้วยกัน โดยเรื่องราวเหล่านี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และขอให้เพื่อนๆดูไปในทิศทางของความบันเทิงนะคะ เอาล่ะ จะน่ากลัวและน่าสนใจขนาดไหน ไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ Hamaguri Nyobo ภรรยาหอยกาบ มีชาวประมงคนหนึ่งชื่อว่าโมคิจิ วันหนึ่งเขาจับหอยกาบตัวใหญ่ได้ แต่เมื่อมองเห็นรอยแตกบนเปลือกหอยเขาก็คิดว่า หอยตัวนี้คงผ่านเรื่องร้ายๆมาเยอะกว่าจะโตได้ขนาดนี้ เขารู้สึกสงสารเลยโยนมันกลับทะเลไป เมื่อกลับมาบ้านเขาก็พบกับหญิงสาวแสนสวยคนหนึ่ง ข้าชื่อโอฮามะ ข้าตกหลุมรักท่าน ได้โปรดรับข้าเป็นภรรยาด้วยเถิด ทั้งคู่จึงได้เป็นสามีภรรยาอยู่กินด้วยกัน โอฮามะทำอาหารอร่อยมาก โดยเฉพาะซุปนั้นเลิศรส แต่โอฮามะห้ามให้เขาแอบดูตอนเธอทำอาหาร ซึ่งสุดท้ายเขาก็ทนความสงสัยไม่ไหวและได้แอบมองเข้าไปในครัว สิ่งที่เขาเห็นก็คือ โอฮามะกำลังคร่อมอยู่เหนือหม้อ และปัสสาวะใส่หม้อ เมื่อถึงเวลามื้อค่ำเขาก็ปฏิเสธที่จะทาน โอฮามะจึงถามว่า ท่านเห็นแล้วใช่ไหม โมคิจิพยักหน้า โอฮามะจึงต้องจากสามีของเธอกลับสู่ทะเลทั้งน้ำตา เธอคือหอยตัวนั้นที่สามีเคยไว้ชีวิตนั่นเอง Daki เป็นปีศาจที่มีลักษณะเหมือนมนุษย์ผู้หญิงสวมเสื้อผ้าเก่าๆ เนื้อตัวมอมแมมคล้ายกับขอทาน Daki มักแฝงตัวอยู่ตามริมทะเล เมื่อเห็นชาวประมงขึ้นเกาะมาปิ้งปลากิน มันจะแซงเข้าไปขอปลาเพื่อหาโอกาสเข้าใกล้เหยื่อ จนสามารถจับดูดเลือดกินได้ มีเรื่องเล่าว่า มีชาวประมงและลูกชายสองคนพากันว่ายน้ำเล่นอยู่ใกล้กับเกาะแห่งหนึ่ง เมื่อว่ายจนพอใจแล้วพวกเขาก็ขึ้นจากน้ำมาจุดกองไฟเพื่อให้ความอบอุ่น ไม่นานก็มีผู้หญิงแปลกหน้าเดินเข้ามาขอปลากิน ชาวประมงเอะใจเลยบอกให้ลูกๆกลับไปเอาปลาที่เรือ แต่แน่นอนว่าพวกเขาเล่นแต่น้ำไม่ได้จับปลาเลย พอลูกชายตะโกนบอกว่าหาปลาไม่เจอ คนพ่อก็แซงทำเป็นเดินตามขึ้นเรือไปช่วยหา พอสบโอกาสเขาก็ตัดสมอเรือทิ้ง แล้วแล่นเรือออกทะเลไป ผู้หญิงคนนั้นวิ่งตามมาหยุดที่ชายขอบของเกาะ พร้อมกับกรีดร้องอย่างโกรธเกรี้ยวว่า มันเกือบจะจับพวกเขากินได้แล้วเชียว Unagi Hime เจ้าหญิงปลาไหลยักษ์ เป็นโยไคที่มีลักษณะเหมือนปลาไหลขนาดใหญ่ที่สามารถแปลงร่างเป็นสาวสวยได้ ส่วนใหญ่พวกมันจะอาศัยอยู่ที่ก้นทะเลสาบหรือสระน้ำ ในจังหวัดมิยากิเชื่อกันว่าปลาไหลเป็นผู้พิทักษ์บ่อน้ำที่พวกมันอาศัยอยู่ ตามตำนานเล่าว่ามีนักรบคนหนึ่งชื่อว่าเกนเบ คืนหนึ่งเขาได้ออกไปเดินเล่นรอบสระน้ำแถวบ้าน ปลาไหลเจ้าของสระนั้นได้ปรากฏตัวขึ้นมาในรูปลักษณ์ของสาวสวย เธอบอกนักรบว่าคืนพรุ่งนี้แมงมุมที่เป็นเจ้าของสระน้ำใกล้ๆจะมาต่อสู้กับเธอ เธอขอร้องให้นักรบช่วยปกป้องเธอ เกนเบสัญญาว่าจะช่วย แต่ในเย็นวันต่อมาเขาเกิดขี้ขลาดและนอนตัวสั่นอยู่ที่บ้าน เช้าวันต่อมาเมื่อเขากลับไปที่สระน้ำก็พบเข้ากับหัวของปลาไหลยักษ์ที่ถูกตัดขาด ดวงตาที่เบิกโพลงของมันจ้องมองมาที่เขาด้วยความเกลียดชัง มันทำให้เขาเสียสติจนกระโดดลงไปในสระน้ำนั้น แล้วจมน้ำไป เบคาทาโร่เป็นโยไคที่มีตัวสั้น อ้วน และมีเส้นผมที่มันเยิ้ม เมื่อเจอมนุษย์มันจะใช้นิ้วมือดึงเปลือกตาล่างลง พร้อมกับแลบลิ้นออกมาคล้ายกับท่าล้อเลียนของเด็ก ตำนานเล่าว่ามีเด็กคนหนึ่งชื่อว่าทาโร่ เขาเป็นเด็กที่กินเท่าไหร่ก็ไม่อิ่ม เขาสามารถกินได้มากกว่า 20 เท่าของจำนวนที่ผู้ใหญ่สามารถกินได้ จนในที่สุดพ่อแม่ของทาโร่ก็นำเขาไปทิ้ง เพราะไม่สามารถเลี้ยงเขาได้อีกต่อไปทาโร่จึงใช้ชีวิตด้วยการเร่ร่อนไปตามถนน และขออาหารจากคนแปลกหน้ากิน แต่ไม่ว่าเขาจะได้รับอาหารมามากเท่าไหร่ มันก็ไม่เคยเพียงพอสำหรับเขา เขายังคงรู้สึกหิวอยู่ตลอดเวลา ความหิวโหยของเขามีมากซะจนเริ่มสงสัยว่ารสชาติของมนุษย์จะเป็นอย่างไร และในที่สุดเขาก็เริ่มจับคนมากินเป็นอาหาร และนั่นได้เปลี่ยนให้เขากลายเป็นปีศาจไป จากนั้นเมื่อใดก็ตามที่ผู้คนพบเห็นทาโร่ตามท้องถนน พวกเขาก็จะรีบวิ่งหนีไปด้วยความหวาดกลัว คำสาปนางเงือกเป็นตำนานของประเทศญี่ปุ่น โดยเรื่องราวมีอยู่ว่า มีชาวประมงคนหนึ่งอาศัยอยู่กับลูกอีก3คน วันหนึ่งเขาออกทะเลไปแล้วจับนางเงือกได้ตนหนึ่ง นางเงือกพยายามอ้อนวอนขอร้องให้เขาไว้ชีวิต แต่ชาวประมงก็ไม่ฟังและทำการสังหารนางเงือกตนนั้น แต่บ้างก็เล่าว่าเขาปล่อยให้นางขาดน้ำจนตาย จากนั้นเขาก็แล่เนื้อของนางเงือกกลับมาเก็บไว้ที่บ้าน โดยกะว่าจะใช้เป็นเหยื่อล่อปลา วันต่อมาขณะที่เขาออกไปตกปลา ลูกๆที่หิวโหยของเขาก็ได้แอบเข้าไปในครัว และเอาเนื้อนางเงือกออกมากิน หลังจากนั้นไม่นานร่างกายของพวกเขาก็เริ่มเปลี่ยนไป ผิวหนังของพวกเขาแตกออกเป็นเกล็ดเหมือนปลา ขาทั้งสองข้างค่อยๆกลายเป็นครีบ และสุดท้ายพวกเขาก็ขาดน้ำตายอย่างทรมาน เมื่อผู้เป็นพ่อกลับมาเห็นก็รู้ได้ทันทีว่าเกิดอะไรขึ้น เขารู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากกับการกระทำของตนเอง แต่มันก็สายไปเสียแล้ว Tsurube otoshi เป็นปีศาจที่มีเพียงศีรษะ โดยศีรษะนั้นมีขนาดตั้งแต่ของมนุษย์ทั่วไปจนถึงขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 2 เมตร พวกมันมักจะอยู่บนต้นไม้สูงๆตามทางเดินในป่าที่นักเดินทางต้องใช้สัญจรไปมา โดยพวกมันจะซุ่มอยู่บนยอดไม้ในตอนกลางคืน รอให้มีสิ่งมีชีวิตเดินผ่านมาตรงข้างใต้ของมัน จากนั้นมันก็จะทิ้งตัวร่วงลงสู่พื้นอย่างรวดเร็ว ราวกับก้อนหินเพื่อทับเหยื่อของมัน ก่อนจะจับกินเป็นอาหาร จากนั้นพวกมันก็จะกลับขึ้นไปบนต้นไม้อีกครั้ง แต่ถ้าศีรษะของมันใหญ่ไม่พอจะทับเหยื่อให้ตายในครั้งเดียว มันจะกลิ้งตามเหยื่อพร้อมปล่อยเสียงหัวเราะที่น่าสยดสยองไปด้วย บางครั้งแม้มันจะไม่ได้หิว แต่มันก็จะทิ้งตัวลงมาบดขยี้ผู้คนเพียงเพื่อความสนุกสนาน ดังนั้นนักเดินทางที่เดินผ่านต้นไม้สูงๆในเวลากลางคืน ควรตั้งสติและแหงนหน้ามองให้ดีๆ เพื่อคอยระวังไม่ให้ถูกทับโดย Tsurube otoshi นั่นเอง Kubikajiri เป็นโยไคที่ชอบกินศีรษะของมนุษย์ พวกมันจะมีลักษณะเหมือนคนผอมแห้งที่สวมชุดคลุมศพสีขาว มีผมยาวกระเซาะกระเซิง ผิวกระดำกระด่าง และดวงตาที่จมลึก Kubikajiri มักจะปรากฏตัวช่วงฤดูใบไม้ร่วง โดยแฝงตัวอยู่แถวสุสานมองหาศพที่เพิ่งถูกฝัง และแอบขุดศพขึ้นมากินเป็นอาหาร โดยเฉพาะส่วนศีรษะเป็นส่วนที่มันโปรดปรานมากที่สุด เชื่อกันว่า Kubikajiri เกิดจากคนตายที่ถูกฝังโดยที่ไม่มีศีรษะ บ้างก็ว่า Kubikajiri เป็นวิญญาณของผู้สูงอายุที่หิวโหยจนตาย เนื่องจากในช่วงข้าวยากหมากแพง คนชราจะถูกสมาชิกในครอบครัวมองว่าเป็นภาระ บางคนจึงถูกปล่อยให้อดตายเพื่อลดจำนวนปากท้องที่ต้องเลี้ยง ความโกรธแค้นของคนชราเหล่านั้นได้ทำให้เขากลายเป็นโยไคหลังจากที่ตายไป โดยหลังจากผู้ที่ปล่อยให้เขาตายได้เสียชีวิตลง Kubikajiri ก็จะขุดหลุมฝังศพของพวกเขาเพื่อเอาศีรษะมากัดกิน ไมคุบิเป็นหัวของซามูไรที่ถูกตัดขาด3หัว ซึ่งจะเคลื่อนที่เป็นวงกลม เพราะหัวแต่ละหัวจะพยายามไล่กัดกัน และไล่พ่นไฟออกจากปากใส่กันอยู่ตลอดเวลาด้วย การไล่กัดกันเป็นวงกลมของพวกเขาทำให้เกิดคลื่นน้ำขนาดใหญ่ ซึ่งจะทำให้เรือที่อยู่ใกล้ๆอับปาง หรือไม่ก็เกิดภัยพิบัติทางทะเลอื่นๆ ตามตำนานเล่าว่ามีซามูไรผู้ชั่วร้ายอยู่3คนชื่อ โคซันตะ มาตาชิเงะ และอาคุโกโร่ พวกเขาได้มายังเมืองมานาซุรุเพื่อร่วมงานเทศกาล หลังจากดื่มกันจนเมามาย พวกเขาก็เริ่มโต้เถียงและทะเลาะวิวาทกัน จนถึงขั้นชักดาบออกมาฟาดฟันกัน และสุดท้ายพวกเขาก็สามารถตัดศีรษะของกันและกันได้ หัวที่ถูกตัดขาดทั้ง3กลิ้งตกลงไปในทะเล แต่ทว่าความตายก็มิอาจยุติความขัดแย้งของพวกเขาได้ พวกเขาได้กลายเป็นอนเลียว วิญญาณอาฆาตที่เหลือแต่หัวลอยขึ้นสู่ผิวน้ำ แล้วเริ่มไล่กัดไล่พ่นไฟใส่กันเป็นวงกลมอย่างไม่จบไม่สิ้น อาคาเอ เป็นปลาในตำนานของญี่ปุ่นที่มีขนาดมหึมา ว่ากันว่าร่างกายของพวกมันสามารถยาวได้ถึง 12 กิโลเมตร โดยมีลักษณะทางกายภาพคล้ายกับปลากระเบน แต่มีขนาดใหญ่มากจนมักถูกเข้าใจผิดว่าเป็นเกาะเกาะหนึ่งเลยทีเดียว อาคาเอใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่กับพื้นมหาสมุทรแปซิฟิก บางครั้งพวกมันก็จะว่ายขึ้นสู่ผิวน้ำเพื่อสลัดทรายและก้อนหินที่สะสมอยู่บนหลังออก และด้วยความที่ตัวมันใหญ่มาก การที่มันจะโผล่ขึ้นมาหรือจมลงไปแต่ละครั้ง ก็จะทำให้เกิดกระแสน้ำเชี่ยวกรากเป็นวงกว้าง เหล่ากะลาสีมักเข้าใจผิดว่าอาคาเอที่โผล่พ้นน้ำขึ้นมานั้นเป็นเกาะ ซึ่งความเข้าใจผิดนี้สามารถนำมาซึ่งอันตรายถึงชีวิตได้ เพราะหากมีเรือลำใดเข้าไปใกล้อาคาเอ ในขณะที่มันกำลังโผล่ขึ้นมาหรือจมลงไป เรือก็อาจจะอับปางเพราะถูกกระแทกด้วยคลื่นยักษ์ หรือไม่ก็จะถูกดูดลงสู่ก้นทะเลด้วยกระแสน้ำวนนั่นเอง จูโบโคเป็นโยไคที่เกิดจากต้นไม้ที่เติบโตอยู่ในบริเวณที่เคยเป็นสนามรบมาก่อน ทำให้มันได้ดูดซึมเลือดของมนุษย์มาหล่อเลี้ยงลำต้น จนกลายเป็นต้นไม้ที่เสพติดเลือดมนุษย์ เมื่อมองจากภายนอกมันก็เหมือนต้นไม้ปกติทั่วไป แต่ถ้าสังเกตดีๆก็จะรู้สึกถึงความน่ากลัวที่แผ่ออกมา และเศษซากกระดูกของมนุษย์ที่ซ่อนอยู่ตามพุ่มไม้ใต้ต้นไม้ต้นนั้น วิธีล่าเหยื่อของมันก็คือ มันจะรอให้มนุษย์เดินเข้าไปในรัศมีที่ใกล้มากพอ จากนั้นมันก็จะใช้กิ่งก้านของมันคว้าจับร่างของคนคนนั้น ดึงเข้าหาลำต้น แล้วใช้กิ่งของมันที่มีลักษณะเหมือนท่อ แทงเข้าไปในผิวหนังเพื่อดูดเลือดออกจากร่างกายของเหยื่อ เมื่อมันดูดเลือดจนหมดแล้ว มันก็จะทิ้งศพลงไปตรงโคนต้นไม้ จากนั้นสัตว์น้อยใหญ่ก็จะมารุมกินศพจนเหลือเพียงซากกระดูกสีขาว ไม่มีใครรู้วิธีการกำจัดจูโบโคะแต่ถ้าเอาขวานไปฟันที่ลำต้น ก็จะพบกับเลือดสีแดงสดที่ไหลทะลักออกมา โอฮากุโระเบตลิ เป็นปีศาจที่มีรูปร่างเหมือนผู้หญิงในชุดกิโมโนเจ้าสาว เมื่อเจอเหยื่อที่เป็นผู้ชายมันมักจะยืนหันหลังให้ หรือปิดซ่อนใบหน้าของตัวเองไว้ และเมื่อเหยื่อเดินเข้าไปมองใกล้ๆ มันก็จะเผยใบหน้าเกลี้ยงๆที่แต่งหน้าหนาเตอะ และมีเพียงปากที่แสยะยิ้มกว้างโชว์ฟันสีดำ เมื่อชายคนนั้นวิ่งหนีไปด้วยความหวาดกลัว มันก็จะวิ่งตามไปพร้อมระเบิดเสียงหัวเราะอันน่าสยดสยองไปด้วย มันมักจะปรากฏตัวในช่วงพลบค่ำบริเวณนอกวัด หรือในบ้านของผู้ชายโดยปลอมตัวเป็นภรรยาของเขา เชื่อกันว่าโอฮากุโระเบตลินั้น เกิดจากปีศาจสัตว์ที่ชอบแปลงร่างมาแกล้งคนเพื่อความสนุกสนาน เช่น พวกสุนัขจิ้งจอกหรือทานุกิ บางก็เชื่อว่าเกิดจากวิญญาณของผู้หญิงที่หน้าตาอัปลักษณ์จนไม่สามารถแต่งงานได้ แต่เนื่องจากมีการพบเห็นโยไคชนิดนี้ค่อนข้างน้อย คำอธิบายว่าเป็นปีศาจสัตว์แปลงร่างที่ซุกซน จึงดูน่าเชื่อถือกว่านั่นเอง จะโคซึบาบะเป็นแม่มดเฒ่าที่มีรูปร่างน่าเกลียดน่ากลัวและเป็นหมอผีที่มีพลังในการควบคุมงูตามตำนานเล่าว่านางมีลักษณะเป็นยายแก่ที่ซูบผอมราวกับโครงกระดูกมีดวงตาที่เป็นประกายสีแดงดูน่ากลัว ว่ากันว่านางจะอาศัยอยู่ในภูเขาลึกบริเวณสถานที่ที่เรียกกันว่าเนินงูที่มีงูหลายร้อยตัวมาอาศัยรวมกันอยู่เป็นฝูงโดยแม่มดเฒ่าตนนี้จะสามารถสั่งการงูเหล่านั้นได้เหมือนเป็นแขนขาของตนเอง และในบรรดางูที่มารวมกันอยู่นั้นจะมีงูสีน้ำเงินที่พันอยู่ตรงแขนข้างขวาของนางแม่มดและงูสีแดงที่พันอยู่ที่แขนข้างซ้าย งูทั้งสองตัวนี้จะมีขนาดใหญ่กว่างูตัวอื่นๆและเมื่อมีใครลุกล้ำเข้ามาในเขตที่อยู่อาศัยของนางแม่มด งูใหญ่สีน้ำเงินจะโจมตีเหยื่อโดยการทำให้กลายเป็นน้ำแข็งส่วนงูใหญ่สีแดงจะพ่นเปลวไฟที่จะเผาไหม้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้า เนโกะมะตะเป็นโยไคจำพวกบาเคะเนโกะหรือปีศาจแมวของญี่ปุ่นมันถือเป็นสายพันธุ์ที่มีพลังและความชั่วร้ายมากเป็นพิเศษเฉพาะแมวที่มีอายุมากตัวใหญ่และมีหางที่ยาวมากเท่านั้นที่จะกลายเป็นเนโกะมะตะได้เมื่อแมวลักษณะนี้กลายเป็นโยไคหางของมันจะแยกออกเป็นสองหางมันจะสามารถเดินตัวตรงด้วยสองขาหลังและพูดจาภาษามนุษย์ได้เนโกะมะตะจะมีพลังเหนือธรรมชาติมากและมักจะเป็นอันตรายต่อเจ้าของของมัน มันสามารถสร้างลูกไฟขนาดใหญ่เพื่อใช้ฆ่าคนเป็นจำนวนมากได้และยังสามารถควบคุมศพของมนุษย์ให้ทำตามที่มันต้องการราวกับหุ่นเชิดเนโกะมะตะที่อันตรายและมีพลังมากที่สุดคือพวกที่อาศัยอยู่ตามป่าและภูเขาพวกมันจะมีรูปร่างคล้ายกับเสือดาวหรือสิงโตและสามารถเติบโตจนมีขนาดใหญ่ได้หลายเมตรเหยื่อของมันก็คือสัตว์ขนาดใหญ่เช่นหมูป่าหมีและรวมถึงมนุษย์ด้วย ฮาริโอนาโกะเป็นโยไคสาวที่จะปรากฏตัวในยามค่ำคืนบนถนนของเกาะชิโกกุ เธอมีอาวุธสุดอันตรายคือเส้นผมที่ปลายผมแต่ละเส้นมีลักษณะเป็นตะขอหนามที่แหลมคมคล้ายกับเข็มฮาริโอนาโกะมักจะเดินไปตามถนนเพื่อค้นหาเหยื่อซึ่งมักเป็นหนุ่มโสดที่เดินอยู่ตามลำพังเมื่อเจอเหยื่อเธอก็จะยิ้มอย่างขวยเขินให้ หากเหยื่อยิ้มกลับให้เธอ เธอก็จะโจมตีด้วยการปล่อยผมที่มีปลายเป็นตะขอฟาดฟันใส่เหยื่อด้วยความเร็วจนแทบมองไม่เห็นตะขอเหล่านั้นจะจมลึกเข้าไปในเนื้อของเหยื่อและติดแน่นจนแม้แต่ชายที่แข็งแกร่งที่สุดก็ไม่สามารถดิ้นหลุดได้จากนั้นเธอก็จะฉีกเขาเป็นชิ้นๆด้วยเส้นผมของเธอและกลืนกินซากศพที่เหลือ การที่จะหนีรอดจากเธอได้ชายคนนั้นจะต้องวิ่งได้เร็วมากพอก่อนที่ตะขอเหล่านั้นจะถึงตัวเขาและต้องวิ่งหนีเข้าบ้านที่มีประตูที่แข็งแรงมากพอที่จะกันฮาริโอนาโกะไว้ได้จนถึงตอนเช้าที่โยไคตนนี้จะหายไป นูเรโอนาโกะเป็นโยไคที่เกิดจากความรู้สึกสูญเสียและโศกเศร้าของหญิงม่ายที่สามีจมน้ำตาย มีลักษณะเป็นหญิงสาวที่ตัวเปียกโชกอยู่ตลอดเวลา บางก็ว่ามีเศษใบไม้ใบหญ้าติดตามตัวที่เปียกชุ่มของเธอด้วย มักพบโยไคชนิดนี้ตามถนนใกล้หนองน้ำ แม่น้ำ และชายฝั่ง หรือในช่วงกลางคืนที่มีฝนตกหนัก ในบริเวณเกาะชิโกกุและคิวชู เมื่อมนุษย์ได้พบกับหญิงสาวที่หลงทางและเปียกโชก คนส่วนใหญ่ก็มักจะสงสารและเข้าไปช่วยเหลือ เมื่อมนุษย์เข้าไปใกล้ เธอก็จะเงยหน้าขึ้นมองตาพวกเขาแล้วยิ้มให้ หากเขายิ้มตอบเธอก็จะติดตามมนุษย์คนนั้นไปตลอดชีวิต แม้เธอจะไม่ได้ทำอันตรายอะไรเป็นพิเศษ แต่ด้วยความที่ร่างกายของเธอจะเปียกและมีน้ำหยดอยู่ตลอดเวลา ทำให้เกิดแอ่งน้ำ เชื้อรา และกลิ่นเหม็นอับในทุกที่ที่เธออยู่ จึงไม่เป็นผลดีต่อสุขภาพของมนุษย์คนนั้น วิธีหลีกเลี่ยงโยไคตนนี้ก็คือ อย่าเข้าใกล้และไม่ยิ้มตอบเธอนั่นเอง อุมิเนียวโบ เป็นโยไคสุดอันตรายที่อาศัยอยู่ในมหาสมุทร แต่ก็สามารถอาศัยอยู่บนบกได้หลายวันโดยที่ไม่ต้องกลับลงทะเลด้วย พวกมันมีรูปร่างหน้าตาคล้ายมนุษย์ผู้หญิง แต่ก็มีลักษณะภายนอกที่คล้ายปลาหลายประการดังนี้ ผิวของพวกมันมีเกล็ดเหมือนปลา มีพังผืดที่นิ้วมือและนิ้วเท้า มีฟันที่แหลมคมและแวววาวเหมือนฉลาม พวกมันแข็งแกร่งมาก และเป็นอันตรายต่อมนุษย์มากเช่นกัน เพราะพวกมันชอบล่ามนุษย์มาเป็นอาหารและเพื่อความบันเทิง แต่อย่างไรก็ตาม แม้ว่าพวกมันจะล่ามนุษย์ แต่ในบางเรื่องเล่าก็แสดงให้เห็นถึงความเมตตาของมันต่อมนุษย์บ้างในบางครั้ง เชื่อกันว่าอุมิเนียวโบเกิดจากผู้หญิงที่จมน้ำตายในทะเล หรือเป็นภรรยาของชาวประมงที่จมน้ำตายในทะเล ทำให้พวกเธอโศกเศร้าเสียใจจนโดดน้ำทะเลตายตามสามีไป และบ้างก็ว่าอุมิเนียวโบเป็นภรรยาของปีศาจทะเลอุมิโบสุอีกด้วย อิวานะโบสุ คือโยไคที่เกิดจากปลาอิวานะที่มีอายุมากและเติบโตจนมีขนาดใหญ่มหึมา เมื่อกลายเป็นโยไคพวกมันจะสามารถเดินตัวตรงด้วยสองขาเหมือนมนุษย์ และแต่งกายด้วยชุดที่เหมือนพระสงฆ์ พวกมันสามารถแปลงร่างเป็นมนุษย์ได้ พูดจาภาษามนุษย์ได้ และสามารถขึ้นมาบนบกได้ โดยพวกมันมักจะโผล่ออกมาต่อหน้าผู้คนที่ไปตกปลาตามแม่น้ำลำธารบนภูเขาสูง เพื่อขอให้หยุดตกปลาแล้วกลับบ้านไปซะแต่พวกมันจะไม่เข้าหาผู้คนที่ตกปลาไปในจำนวนที่พอกินพอเลี้ยงครอบครัว แต่จะมุ่งเป้าไปที่ผู้คนที่จับปลาไปมากเกินจำเป็น โดยเฉพาะผู้ที่ใช้วิธีรุนแรงในการจับปลา เช่น การวางยาพิษในแม่น้ำด้วยพริกไทยญี่ปุ่น ซึ่งจะทำให้ปลาลอยขึ้นมาบนผิวน้ำทำให้จับได้ง่ายขึ้น อิวานะโบสุจะเข้าไปเทศนาเรื่องการละเว้นจากการฆ่าที่มากเกินจำเป็น และขอให้พวกเขากลับบ้านไปด้วยท่าทางและคำพูดคำจาที่คล้ายกับพระสงฆ์ อาคาชิตะ เป็นปีศาจที่ร่างกายส่วนใหญ่ของมันจะซ่อนเร้นอยู่ในกลุ่มเมฆสีดำ มีเพียงใบหน้าที่ดูเหมือนสัตว์ป่าที่มีขนดก กับลิ้นยาวสีแดงสด และกรงเล็บอันแหลมคมเท่านั้นที่โผล่พ้นเมฆดำออกมาให้เห็น มันมักจะปรากฏตัวในช่วงฤดูร้อนที่แห้งแล้ง เชื่อกันว่ามันเป็นผู้ลงโทษคนที่กระทำผิดในเรื่องน้ำ โดยพื้นที่เพาะปลูกของญี่ปุ่นจะมีระบบชลประทานที่ค่อนข้างซับซ้อน และเชื่อมต่อกันด้วยท่อระบายน้ำและคลอง เพื่อส่งน้ำให้กับเกษตรกรทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน แต่ในช่วงหน้าแล้งก็อาจจะมีชาวนาที่เห็นแก่ตัวบางคน แอบมาเปิดประตูระบายน้ำเพื่อระบายน้ำของเพื่อนบ้านลงสู่ทุ่งนาของตน โจรปล้นน้ำบางคนก็ถูกจับได้ แต่บางคนที่ฉลาดและมีเล่ห์เหลี่ยมก็มักจะลอยนวลไป แต่สุดท้ายก็จะถูกอาคาชิตะจัดการด้วยการใช้ลิ้นอันยาวของมันตวัดร่างของโจรเข้าปาก และทำการระบายน้ำออกจากทุ่งนาของโจรขโมยน้ำอีกด้วย เคโบ เป็นโยไคที่เกิดจากปูหรือกุ้งที่มีอายุมากจนเกิดพลังงานเหนือธรรมชาติและกลายเป็นปีศาจไป โดยเมื่อกลายเป็นโยไคมันจะมีร่างกายที่คล้ายมนุษย์ ที่มีขนาดตัวประมาณเด็กอายุ 4-5 ขวบ พวกมันจะมีหัวที่ล้าน และมีใบหน้าคล้ายกระดองปู ลำตัวส่วนล่างจะปกคลุมไปด้วยกระโปรงที่มีลักษณะเป็นเส้นขนสีดำหนา พวกมันจะมีแขนขารวมกันทั้งหมด 6 ข้าง โดยแบ่งเป็นแขน2ข้าง และขา4ข้าง ตรงปลายของขาแต่ละข้างจะมีลักษณะแหลมคล้ายกรงเล็บสีดำ ส่วนปลายแขนทั้งสองข้างจะมีกรงเล็บสีดำข้างละ2กรงเล็บ เคโบจะมีพฤติกรรมคล้ายกับกุ้งหรือปู นั่นก็คือ พวกมันจะอาศัยอยู่ตามริมตลิ่ง หรือบริเวณแหล่งน้ำต่างๆ โดยจะหาจับปลาตัวเล็กๆกินเป็นอาหาร แม้ว่าพวกมันจะมีใบหน้าคล้ายมนุษย์ แต่พวกมันก็พูดไม่ได้ เวลาที่เจอมนุษย์พวกมันจะเพียงแค่ยิ้ม หรือหัวเราะใส่เท่านั้น อัมมิคิริ เป็นโยไคขนาดเล็กที่มีลักษณะคล้ายกุ้งหรือ lobster พวกมันมีลำตัวยาว มีเปลือกเป็นปล้องๆสีแดง มีปากเหมือนนก และมีกรงเล็บเหมือนกรรไกร เคลื่อนไหวด้วยการบินไปในอากาศเหมือนปลาที่ว่ายอยู่ในน้ำ พวกมันขี้อายจึงไม่ค่อยปรากฏตัวต่อหน้ามนุษย์มากนัก มันมีฉายาว่าจอมตัดตะข่าย เพราะมันชอบแอบมาตัดอวนตัดแห หรือตะข่ายที่แขวนไว้ รวมถึงมุ้งด้วย แม้มันจะไม่ได้ทำอันตรายอะไรร้ายแรง แต่สำหรับชาวประมงที่ต้องใช้แหทำมาหากิน ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ลำบากมากเลยทีเดียว มีเรื่องเล่าหนึ่งเล่าว่า มีชาวประมงคนหนึ่งพบว่าแหของเขาถูกตัดขาดยับเยินจนใช้งานไม่ได้ เขาสงสัยว่าเป็นฝีมือของอามิคิริ วันต่อมาเขาจึงนำแหที่เหลือไปซ่อนไว้อย่างมิดชิด ในคืนนั้นอามิคิริแอบเข้ามาในห้องของเขาขณะที่เขานอนหลับ และตัดมุ้งที่เขานอนอยู่ รุ่งเช้าชายคนนั้นจึงตื่นขึ้นมาพร้อมกับรอยยุงกัดที่คันคะเยอไปทั้งตัว เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ หรือถ้าใครอยากสนับสนุนกันโดยตรง ก็สามารถกดสมัครสมาชิก หรือถ้าชอบคลิปนี้มากๆ ก็สามารถโดเนทให้แบรี่ที่ปุ่มขอบคุณ หรือ Super Thanks ตรงใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ แบรี่ขอขอบคุณทุกกำลังใจและคอมเมนต์น่ารักน่ารักของเพื่อนๆทุกคนเลยสำหรับคลิปนี้แบรี่ก็ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ